บอกว่า
เอาน้องพี
น้องพี อันนี้น้องพี
ก็ขอบคุณที่เอามาให้ขอบคุณเอาเล่นกันสองคนอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลูก
พี่เงยหน้ามา
อ้าว
เอามาถ้าเล่นด้วยกัน
มองอย่างเดียวเลยว่าต้องเขาหล่อนะ
มาคัดหล่อใช่ไหม
โอ้โหตายแล้วน้องพีฉันขุด
ไปแล้ว
เงยหน้ามาหน่อย น้องพีแบบนี้มีอะไรให้ดู น้องพีครับ
อันนี้พี่พี
พี่
หนูเอาของใครมาเนี่ยลูก
แม่ขอถ่ายยังไม่ได้เลย น้องบอกคิ้วขมวดแล้วนะเอาฉันไปเล่น
standby นะ
แล้วได้อีก5 นาทีได้อีก5 นาที แล้ว5 นาทีแล้ว5 นาทีได้อีก5 นาที
ตาปาร์ตี้ขึ้นมา
ให้ขึ้น สวยมากเลย
มาตรงนี้ที่ลูกไปไหนอ่ะ
พี่เท่ give me your hat
มาเพิ่มอีกเอาไหม เอาไหมเอามาเพิ่มอีกเอาไหม เอาไหม
ว้าว สตาร์ปาร์ตี้ขึ้นแล้ว โอ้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  รองเท้าพ่อเละแล้ว
พี่ไม่เอาพี่ลูก
อ่ะช่วงสตาร์ปาร์ตี้นะครับ
เอามาแบ่งครับ
สวยไหม
ไม่แบ่งแล้วเหรอ ไปที่เที่ยงจับไปอยู่นู่นนะ
ให้ดูหมามี หมามี
น้องกี่ขวบแล้วคะ
โตกว่านี้นี่2 ขวบเอง2 ขวบ
2 ขวบกำลังน่ารักนะคะ เดี๋ยวสัก3 ขวบกว่าจะรู้สึกว่า
ครับ ถ้าอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับอยู่ในช่วง Star Party นะครับ
ตอนนี้ไปถ่ายก่อนไหมไปถ่ายก่อนไหม
ไปสิปะ
แล้วปุ๊กฝากกระเป๋ากับหลานสองคนแป๊บเดียว
พี่ปุ๊กไลฟ์ต่อแล้วกันอ่ะเชียร์ดาวด้วยนะ Star Party
มาแล้วเหรอ
เขาทำทุกอย่างเลยเหรอ
ได้ไม่เป็นไรStar Party นะคะเที่ยวกันออกมาไหว้ไอ้ไข่ค่ะ เดี๋ยวรอดูคลิปYouTube นะคะวันศุกร์นี้นะว่าเรามาทำอะไรกัน อ่ะพี่สายรุ้ง อ่ะส่วนพ่อพ่อ ส่วนพ่อกับมามี พ่อบอกว่าโอ้ Star Party ช่วยหน่อยเร็ว3 นาทีนะคะ ได้ นะอ่ะโหจะให้ดวงนู้นด้วย
ลง
อุ้ยเฉียด นะ
ลงเดินมา
เชียร์ Star Party ด้วยนะลูก
ทุกคน อาคิดถึงพี่สุดหล่อ Star Party 3 นาทีทุกคน พี่ธีร์น้องพีพี่ธีร์น้องวิ่งไปหาพ่อกับมามีแล้วนะ ไปแล้วนะ พี่ธีร์น้องพีครับ Let's go Let's go น้องพีไปเร็ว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 
ไปหามามี
ไปเร็ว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 หามามีอู้ใครวิ่งไปถึงก่อนใครวิ่งไปถึงก่อนคนนั้นชนะฮึฮึ